สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิปดวงความรักของชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวธาตุน้ำได้แก่ชาวราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ ต้องบอกก่อนอื่นเลยนะว่าคลิปนี้เป็นพลังงานภาพรวมนะคะ อยากให้เพื่อนๆรับฟังเพื่อความบันเทิง หรือสามารถรับชมเป็นแนวทางได้นะคะ ถ้ารู้สึกว่าเรื่องราวในคลิปนี้นะคะ ตรงกับพลังงานของตัวคุณนะ ก็นำเอาคำแนะนำจากไพ่ไปปรับใช้ได้เนาะ ทีนี้นะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่พลังงานของชาวธาตุน้ำกันก่อนเลยนะคะ วันนี้เราจะอยู่กันกับหัวข้อนะคะ ใครที่กำลังจะ DM มาหาคุณใน 24 ชั่วโมงนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆได้รับเอาพลังงานบวกๆจากคลิปนี้ไปนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวขอเริ่มกันที่พลังงานของชาวธาตุน้ำกันก่อนเลยนะ มาดูกันนะคะ พลังงานของชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวราศีมีน ราศีกรกฎ ราศีพิจิกนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ มีไพ่ Knight of Swords นะคะ อัศวินถือดาบ The Magician นะคะ แล้วก็มีไพ่6ดาบขึ้นมานะคะ ต้องบอกว่าสำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ ในช่วงเวลานี้คุณรู้สึกเหมือนคุณอยาก move on นะคะ เดินไปข้างหน้านะคะ หรือว่า clear cut กับปัญหาเอาไว้ข้างหลังนะ แล้วก็เห็นถึงในเรื่องของ การที่คุณมี passion กับอะไรบางอย่างนะคะ มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ เหมือนว่าช่วงนี้อาจจะเป็นทางเดินในสู่เป้าหมาย การเดินไปสู่เป้าหมายที่มันก็มีอุปสรรค มีปัญหาแหละ แต่มนว่าคุณพร้อมที่จะลุย พร้อมที่จะไปต่อนะคะ มีไพ่ The Magician ขึ้นมาด้วย มนว่าช่วงเวลานี้คุณวางเป้าหมายตัวเอง แล้วก็พยายาม manifest สิ่งต่างๆ ให้มันออกมาในรูปแบบที่โอเคที่สุดเนาะ คือเหมือนมีการปรับตัวเกิดขึ้น แล้วก็มีในเรื่องของการอาจจะฝึกฝนทักษะอะไรบางอย่าง แล้วก็วางเป้าหมาย กับสิ่งที่ต้องการจริงๆได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ มนว่าคุณเป็นคนเก่งนะ หลายๆคนอาจจะทำเกี่ยวกับวิชาชีพทักษะเฉพาะด้านเฉพาะทางนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอดูในส่วนของ พลังงานนะคะของเขาคนนั้นนะที่กำลังจะ DM มาหาคุณนะคะ มาดูกันเลยนะ พลังงานของเขาคนนั้นที่กำลังจะ DM มาหาคุณนะคะ มีไพ่5ดาบขึ้นมานะคะ 2ดาบค่ะ แล้วก็มีไพ่3ดาบนะคะ ต้องบอกว่าพลังงานของเขานะ มนว่านะคะ คนคนนี้เหมือนกับ มันมีในเรื่องของ <laughs> คือไพ่ดาบขึ้นมาทุกใบเลยนะคะ คือพลังงานเขาตอนนี้อาจจะไม่ได้อยู่ในโหมดที่แบบโอ้ positive สุดๆนะ มันเหมือนกับมีเรื่องผิดหวัง เรื่องเสียใจ หรือว่ามีความรู้สึกลังเล รู้สึกสับสน คือตอนนี้เห็นแต่ในเรื่องของความรู้สึกที่มันมีเงื่อนไข หรือว่ามันมีอุปสรรค มันมีความเศร้า มันไม่ได้แบบ อิ่มฟูแบบรู้สึกว่าแฮปปี้มีความสุขขนาดนั้น มนว่าเหมือนกับช่วงเวลานี้เขาอาจจะเจอกับอุปสรรคหรือเงื่อนไขอะไรต่างๆในชีวิต แล้วก็เจอกับเรื่องราวความผิดหวังเสียใจนะคะ คนคนนี้มนว่าเขาเคยมีประสบการณ์ที่ไม่ประสบความสำเร็จหรือว่า อาจจะเคยมีความพลาดหวังมีความเสียใจ แล้วก็ช่วงเวลานี้อาจจะมันมีเรื่องของอารมณ์เศร้าๆ อารมณ์แบบผิดหวังเสียใจขึ้นมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ story เรื่องราวระหว่างตัวคุณแล้วก็ตัวเขานะคะ ขอดูกันหน่อยนะของชาวธาตุน้ำนะคะ และคนที่กำลังจะ DM หาคุณในเรื่องราวเป็นยังไงนะสำหรับคนคนนี้นะ มีไพ่ Page of Swords นะคะ เด็กถือดาบค่ะ ไพ่10ดาบขึ้นมานะคะ ไพ่ The High Priestess มันขออีกหนึ่งใบนะ story เรื่องราวมันแบบดูค่อนข้างไปในทิศทางแบบต่อเนื่องมาจากความรู้สึกอารมณ์เมื่อกี้นี้เลยของเขาอะนะคะมนว่ามันมีในเรื่องของความรู้สึกที่เราอาจจะได้เจอกับอะไรบางอย่างที่มันไม่ใช่สิ่งที่เราคาดหวังไว้ หลายสิ่งหลายอย่างมันมีความหนักความหน่วงเกิดขึ้นด้วยในความรู้สึกนะคะ ปัญหาต่างๆที่ขึ้นมาเหมือนมันผุดแสดงให้เห็นออกมาเนาะ ในการดีลในการคุยกันหรือว่า สถานการณ์อะไรต่างๆอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเรารู้สึกว่ามันมีความเจ็บมันมีความหน่วงหนักเกิดขึ้นในความรู้สึกอะค่ะอาจจะค่อนข้างที่จะผิดหวังหรือว่ารู้สึกว่าเราคาดหวังมากจนเกินไปเนาะทีนี้เนี่ยมันเหมือนกับเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ใน สถานะหรือในจุดที่ มันไม่ชัดเจนหรือมันไม่เห็นแนวทางในการที่จะไปต่อได้อย่างชัดเจนนะคะมนว่าภาพรวมมันก็เลยเหมือนแบบพยายามที่จะแฮปปีมีความสุขกับตัวเองมากกว่านะคะเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของนะคะ คนที่กำลังจะ DM มาหาคุณเนี่ยว่าลักษณะของเขาเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ มาดูกันเลยนะคะลักษณะของคนที่กำลังจะ DM มาหาชาวธาตุน้ำนะคะ มีไพ่ Page of Cups นะคะ The Fool ค่ะ หนึ่งไม้เท้านะคะ แล้วก็มีไพ่10ดาบ10ดาบขึ้นมาอีกแล้วนะคะมนว่ามันเป็นในเรื่องของคนที่ ending กันไปแล้วก็ได้จบไปแล้วก็ได้หรือว่าเป็นในเรื่องของโอกาส ใหม่ๆที่จะเข้ามาได้หมดเลยนะเรารู้สึกว่าคนคนนี้เขาค่อนข้างเป็นลักษณะของคนที่มีพลังงานอิสระนะคะอาจจะทำอาชีพฟรีแลนซ์นะคะอาจจะทำงานที่มีเกณฑ์ในการเดินทางที่ค่อนข้างเยอะนะคะลักษณะเนี่ยอาจจะเป็นใน คนที่มีลักษณะดูเด็กก็ได้นะแล้วก็เหมือนกับว่าน่าจะเคยผ่านประสบการณ์หรือว่าความรู้สึกเศร้าความรู้สึกเสียใจหรือการจบความสัมพันธ์มาแล้วนะคะเหมือนว่าเขาเป็นคนมุ่งมั่นกับในเรื่องของการงานความมั่นคงในชีวิตมากๆเลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนคนนี้เขารู้สึกยังไงกับชาวธาตุน้ำนะคะคนคนนี้นะเขารู้สึกยังไงกับชาวธาตุน้ำคะ Queen of Wands นะคะ ราชินีถือไม้เท้า The Magician ค่ะ สี่ดาบนะคะ และก็ 9 ไม้เท้าขึ้นมานะคะมนว่าในตอนนี้เขาแอบมองแอบส่องคุณอยู่นะคะ อยู่ในช่วงของการประเมินดูสถานการณ์สิ่งต่างๆเนาะ มันเหมือนเป็นคนที่พักเบรกกันไปจริงๆด้วยนะ เขารู้สึกว่าในช่วงเวลานี้คุณดูนิ่งๆไป อาจจะอยู่ในภาวะของการฟื้นฟู healing เยียวยานะคะ หัวจิตหัวใจต่างๆ แล้วก็เขามองว่าคุณเป็นคนเก่งนะ ตัวเขาเนี่ยมนว่าคุณก็ยังเป็นเป้าหมาย ยังเป็นอะไรที่ยังอยู่ในความรู้สึกความคิดของเขา passion ที่มีก็ยังวางไว้อยู่ หรือความมั่นคง ความรู้สึกที่มีอะนะคะ แต่เป็นเหมือนช่วงเวลาที่เขากำลังแอบมองแอบส่องตามดูคุณค่อนข้างเยอะอยู่ แล้วก็เป็นช่วงเวลาของการดูสถานการณ์สิ่งต่างๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ สภาวะแวดล้อมต่างๆเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเขาจะติดต่อนะคะ DM มาหาคุณในเรื่องอะไรนะจ๊ะ จะ DM มาเรื่องอะไรคะ คนคนนี้น่ะ The Empress นะคะ The Sun พลังงานดีเลยนะ Temperance อุ๊ยทุกคนพลังงานแบบรู้สึกว่ามันมาเปลี่ยนตรงมุมเนี้ยนะคะ คือสิ่งที่เขาจะติดต่อคุณมาเนี่ยอาจจะพูดคุยในเรื่องของความสุขความสมหวัง การประสบความสำเร็จการ success ในชีวิตของเขาหรือของคุณน่ะนะคะ มันจะมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นแหละและเห็นว่าจะมีการพูดคุยถึงการปรับเปลี่ยนต่างๆที่เกิดขึ้น ซึ่งเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ อาจจะมีการบอกเล่าเกี่ยวกับการโยกย้ายสถานที่ทำงานที่อยู่อาศัยเป็นต้นนะคะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ ขอดูกันในส่วนของนะคะ แนวโน้มนะคะ คนคนนี้จะมีการ take action อะไรถึงชาวธาตุน้ำไหมคะ จะมีการ take action อะไรจ๊ะ Queen of Pentacles นะคะ Knight of Swords อัศวินถือดาบนะคะ แล้วก็มี The High Priestess นะ การ take action ของคนคนนี้นะคะ มันเหมือนกับมันมีความคลุมเครือเกิดขึ้นเหมือนกัน เขาไม่กล้าที่จะคาดหวังในความสัมพันธ์ แต่ว่าถามว่าเดินหน้าไหม เดินหน้านะ แต่มันยังไม่ชัดเจนว่าจะมาแบบในรูปแบบไหนนะคะ แล้วก็มนมองว่าจริงๆก็เขาก็ยังมีความรู้สึกที่มั่นคงและน่าจะมีการมา support อะไรบางอย่างให้กับคุณนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอดูกันในส่วนของ outcome นะคะ เป็นยังไงเอ่ย outcome ที่จะเกิดขึ้นนะคะ มีไพ่5เหรียญขึ้นมานะคะ The Emperor ค่ะ Knight of Wands อัศวินถือไม้เท้านะ แล้วก็ The Star นะคะมนว่าภาพรวมเนี่ยมันก็ยังไม่ได้เติมเต็มความรู้สึกได้ขนาดนั้น แค่มีความรู้สึกว่าโอเคมี passion แล้วมันสามารถที่จะมีความรู้สึกใหม่ๆ ความหวังใหม่ๆเกิดขึ้นได้ไหม ฟื้นฟูได้ไหม มนว่ามีได้ แต่ว่าจุดที่เป็นการเติมเต็ม commitment อะไรขนาดนั้นเนี่ยยังไม่ได้เห็นนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรนะคะ ให้กับชาวธาตุน้ำบ้างนะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรให้กับชาวธาตุน้ำคะ มีไพ่ Two of Water ขึ้นมานะคะ ไพ่พูดในเรื่องของ partnership โอ้ 10 เหรียญ มีอะไรคะ อีโก้นะคะ ก็ขึ้นมาประมาณนี้มนว่าจากสถานการณ์ก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ คิดว่าถ้าคุณอยากมีเป้าหมายในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ที่มันตอบโจทย์คุณนะคะ partner หรือว่าคนที่สามารถเติมเต็มความรู้สึกอะไรได้เนี่ย มันคนที่เราสามารถมี commitment ด้วยได้นะคะมนว่าอาจจะจำเป็นต้องมีการปรับจูนในเรื่องของอีโก้หรือสิ่งต่างๆ ที่เรายึดมั่นถือมั่นมากจนเกินไปค่ะ มีการปรับตรงนี้แล้วก็เติมเต็มความสุขในหลาย ๆ ด้านให้มันโอเคเนาะความมั่นคงนะคะในชีวิตก็เหมือนกัน ความมั่นคงในเรื่องของการเงินหรือสิ่งต่างๆ คือเราต้องหาพื้นที่ปลอดภัยให้ตัวเองด้วย safe zone แล้วก็ เรียกว่าทำตัวเองให้เต็มก่อนนะคะ มันมีโอกาสดีๆเข้ามาแน่นอนนะ หลายคนอาจจะมีโอกาสทางความรักเข้ามาด้วยให้เลือกด้วยก็ได้นะ มาเดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีของเขากันนะคะ คนที่กำลังจะ DM หาคุณใน 24 ชั่วโมงนี้นะคะ มาดูกันนะ มีชาวราศีสิงห์นะคะ ชาวราศีพิจิกค่ะ ชาวราศีเมษนะคะ และก็ชาวราศีพฤษภนะคะ ประมาณนี้นะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ